สวัสดีครับผมวันนี้พบกับ PROUD Autoparts กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้ก็เป็นคิวของเจ้าน้องเล็กของเรานะครับเป็น GLA 35 นะครับคันนี้เป็น H247 นะครับผมติดตั้งในส่วนของตัวชุดกล้องรอบคัน 360 องศา ตัวนี้เราทำแท้ทั้งระบบนะฮะตอนนี้เราติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูการทำงานกันนะครับผมว่าการทำงานจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวไปชมครับ ครับผมตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในรถของเจ้า GLA นะครับผม 35 ตอนนี้ติดตั้งกล้องรอบคันแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าการใช้งานจะเป็นยังไง ก็การใช้งานโดยพื้นฐานของมันแล้วนะครับ ก็คือจะเป็นการใส่เกียร์ถอยหลังนะครับ ขึ้นมาปุ๊บ ตัวชุดการแสดงผลก็จะขึ้นมาโดยอัตโนมัติเลยนะครับ ปกติแล้วถ้าเกิดเป็นตัว GLA 35 หรือ GLA ธรรมดาจะมีแค่ชุดกล้องด้านหลัง และโดนบริเวณที่เป็น ภาพด้านขวามือเนี่ยจะเป็นตัวแค่อินโฟกราฟิกที่เป็นเซ็นเซอร์ด้านหลังเท่านั้นนะครับ ตอนนี้พอเราใส่ชุดกล้องรอบคันไปแล้วนะครับ สิ่งที่จะต่างออกไปนะครับ ก็คือบริเวณตัวกล้องด้านขวานะครับ ก็จะมีมุมมองนะครับในการเลือกสามารถที่จะกดเลือกมุมมองได้นะครับ ซ้ายกับขวาด้านหน้าโดยการผ่าน touch screen ได้เลยนะครับผมหรือจะกดผ่าน interface ด้านซ้ายนี้ก็ได้นะครับ โดยที่การทำงานก็ยังรวมไปถึงการทำงานแบบ ระบบ Parking Assistant ก็คือการระบบช่วยจอดด้วยไม่ได้หายไปไหนนะครับ ใส่เกียร์ด้านหลังนะครับ ก็ยังขึ้นหน้าจอปกติ ถ้าเราใส่เกียร์เดินหน้า ปุ๊บกล้องด้านหน้าก็จะสลับมาโดยอัตโนมัติ โดยที่ยังมีเส้นนะครับกะระยะอยู่นะครับ หมุนตามพวงมาลัย นะครับ ปกติเลยนะครับ เดี๋ยวเรารถเคลื่อนที่ไปดูตามภาพด้านขวาด้านซ้ายนะครับ ก็จะเคลื่อนที่ตามไปโดยอัตโนมัติเลย นะฮะ ใส่เกียร์ถอยหลังนะครับ เหมือนกันนะครับ ทุกอย่างจะทำงานสอดคล้องกันนะครับ ทั้งบริเวณที่เป็นเซ็นเซอร์รอบคันนะครับ สมมติผมถอยไป นะครับ สังเกตไหมครับ ระบบชุดเซ็นเซอร์ทุกอย่างก็จะทำงานตามปกติ นะครับ ด้านหน้าก็เหมือนกันนะครับ นะครับผม แล้วก็พอหลังจากที่ใส่เกียร์เดินหน้าวิ่งไปแล้วนะครับ ประมาณสัก 15-20 กิโลเมตรนะครับ ตัวกล้องก็จะตัดการทำงานโดยอัตโนมัตินะครับ ตามระบบเดิมของรถ และยังมาในส่วนของระบบที่เป็นระบบ Detective Object ที่เป็นระบบตัวจับพวกคลื่นวัตถุนะครับ ที่เป็นตัวกะระยะรอบคัน ซึ่งจะทำงานนะครับผมในระยะความเร็วประมาณสัก 15 กิโลเมตร ถ้าเกิดว่ามีในส่วนของตัววัตถุเข้ามาใกล้ๆในระยะที่ประชิดนะครับ ตัวกล้องรอบคันตัวนี้ก็จะทำงานขึ้นมาโดยอัตโนมัติเหมือนกันนะครับ ตัวนี้สะดวกมากนะครับสำหรับลูกค้าที่ไม่มีนะครับทำให้การมองเห็นในรอบๆคันนะครับ ในมุมอับสายตานะครับผมมีประโยชน์มากเลย ยังไงเราแนะนำตัวนี้นะครับผมสำหรับลูกค้าที่ใช้ไม่ว่าจะเป็นที่เป็น GLA นะครับผม 200 นะครับ CLA ตัวปัจจุบันนะครับผมหรือจะเป็นพวก GLB อย่างนี้ก็สามารถทำได้นะครับ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับผมสำหรับตัวกล้องรอบคัน 360 องศานะครับ ยังไงฝากถามกันมาได้เลยนะครับผมติดตามทาง PROUD Autoparts ได้ใหม่นะครับสำหรับคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ครับ สวัสดีครับผม